ไป
ไปกรี๊ดอยู่หน้าเวทีพอในแบบเดินมาโอ้โห
ไม่ต้องพูด
โอ้โห ยิ่งกว่าเจ๊งคือเราเป็นคนสมัยเด็กๆนะก็ลันลามพอเราไปเที่ยวเงี้ยเฮ้ยมันได้แค่จ่ายเงินจ่ายเงินจ่ายเงินแล้วเราเป็นคนที่ไม่ดิ้งไม่ดื่มเหล้ามึงดื่มกันเป็นขวดขวดขวดกูต้องจ่าย 2,000 3,000 หารเท่าหมดเลยทุกทีเลยแบบอ่ะอย่างนั้นหาที่เปิดร้านดีกว่าอันนี้ลูกค้าดิฉัน
อ๋อนุ้ยก็เคยไป
ไปกรี๊ดอยู่หน้าเวทีพอในแบบเดินมาโอ้โห
ไม่ต้องพูด เปิดร้าน
เปิดร้านพอวันดีคืนดีอ้าวเขาจะทำไอ้นั่นศาลเยาวชนตรงนั้นเขาก็จะเอาคืนที่นี่คืนของการรถไฟแล้วเผอิญช่วงนั้นดิฉันก็เกิดซึ่งในธรรมะได้โอกาสแล้วก็เลยบอกว่างั้น ฉันขอบายนะฉันไม่ไปต่ออันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราเลิกเพราะว่าด้วยตัวเองจิตใจ
พระเตือนด้วย
มันเห็นทางสว่างแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือธรรมชาติลงโทษเปิดร้านอาหารแซ่บเวอร์เปิดสาขาแรกที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
ก็ขายดีนี่
โอ้โหชื่อดังมากใครๆก็ต้องรู้จักแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์แบบว่าเปิดต่ออีกมาเปิดหน้ามอเกษตรเข้าปี
รู้จัก
54 น้ำท่วมถึงหลังคา น้ำท่วมถึงหลังคายังไม่พอค่ะร้านที่เซ็นทรัลเขาเอาที่คืนอีก
หมดเลย
ไม่มีที่ทำมาหากินเลยอ่ะ
เหมือนธรรมชาติลงโทษอันนี้เลยมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันถูกลงโทษอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปทำกรรมกับการที่เอาน้ำกรดไปกรอกปากเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็คิดอย่างนั้นก็ได้คิดอย่างนั้นก็ได้
คิดในส่วนนั้นแต่ว่าโชคดีคือเป็นคนที่โชคดีว่ามีมิตรแท้เพื่อนจะคอยสนับสนุน
คิดอย่างนั้นก็ได้
แต่พูดถึงว่าพอเป็นคนที่ จิตใจดีอ่ะตั้งแต่แรกอ่ะมันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จริงๆ
ค่ะ